สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เรียกได้ว่าเนื้อหอมจริงๆสำหรับโทนี่ โครสเมื่อ 4 ทีมดังของยุโรปอย่าง PSG ปารีสแซงต์แชร์แมงมหาอำนาจลีกเอิงและ 3 ทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษหงแดงลิเวอร์พูลเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้และสาลิกาดงนิวคาสเซิลที่จ้องกระชากตัวโทนี่ โครสกองกลางชาวเยอรมันจากค่ายราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมาร่วมทัพในซัมเมอร์หน้า เป็นที่เข้าใจกันว่าโทนี่ โครสย้ายจากไบเยิร์นมิวนิกสู่ชายคาซานติอาโกเบอร์นาบิวเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2014 ด้วยค่าตัว 25 ล้านยูโรหรือ 965 ล้านบาทพร้อมกับมีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์รายการสำคัญมากมาย แต่ทว่าจากการที่ทีมเพิ่งคว้าตัวเอดูอาโด คามาวิงกากองกลางดาวรุ่งมาจากแรนรวมถึงมีข่าวหวนกลับไปล่าตัวพอล ป็อกบาตาคนดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นั่นอาจทำให้โทนี่ โครสวัย 31 ที่เหลือสัญญาถึงแค่ปี 2023 มีความเป็นไปได้ที่ตัวเขาจะได้โอกาสลงสนามน้อยลงในอนาคตและอาจเลือกย้ายออกจากทีมเพื่อลงสนามอย่างต่อเนื่อง นั่นทำให้ PSG ลิเวอร์พูลแมนซิตี้และนิวคาสเซิลต่างหวังที่จะคว้าตัวแข้งรายนี้มาร่วมทีมในซัมเมอร์หน้า ทีมชาติฝรั่งเศสเรียกตัวเกมองลองเล่มาแทนที่เพรเนคิวเพมเพ่กองหลังที่บาดเจ็บถอนตัวออกไป เดิมทีแนวรับของ PSG มีชื่อติดในทีมชุดแรกที่ดิเยเดชองจะใช้งานในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกที่จะดวลกับคาซัคสถานและฟินแลนด์กลางเดือนนี้แต่นักเตะมีปัญหาบาดเจ็บต้องถอนตัว แถลงการของสหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสเปิดเผยว่าคิมเพมเพ่มีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาซ้ายส่งผลให้ต้องถอนตัวออกไปซึ่งทางเดเด้ก็ได้เรียกตัวลองเล่มาทำหน้าที่แทน ถือเป็นข่าวร้ายของทัพตาไก่ที่ต้องเสียกองหลังตัวหลักไปอีกรายเพราะก่อนหน้านี้ราเฟล วารานก็บาดเจ็บจากการรับใช้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแชมเปี้ยนส์ลีก การขาดหายไปของวารานและคิมเพมเพ่จะส่งผลต่อการจัดทัพของตาไก่แน่นอนเพราะช่วงหลังทีมปรับไปเล่นในระบบแนวหลัง 3 คน เฟอร์นันโด ตอเรสอดีตกองหน้าของหงแดงลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาเปิดเผยว่าโมเมดซาร่าคือนักเตะอันดับหนึ่งของโลกยุคปัจจุบันที่ฟอร์มเหนือกว่าเลโอเนลเมสซี่แข้งอัจฉริยะชาวอาร์เจนตินาจากปารีสแซงต์แชร์แมงและคริสเตียโนโรนัลโดสตาร์คนดังจากแมนยูไนเต็ด ล่าสุดตอเรสออกมากล่าวว่าโมซาร่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในตอนนี้เขาทำลายสถิติหลายอย่างเขาทำประตูต่อเนื่องผมได้ติดต่อกับเขาบ้างผมเคยเจอเขาในตอนที่เพิ่งย้ายมาที่อังกฤษใหม่ๆเขาเจอกับความยากลำบากในช่วงต้นที่เชลซีแต่เขาเป็นนักเตะที่ดีและตอนนี้เขาก็แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่ยอดเยี่ยมในตัวเขาคนทั้งโลกได้เห็นแล้ว ผมรู้สึก enjoy มากที่ดูเขาเล่นร่วมกับซาดิโอมาเน่และโรเบโต ฟิร์มิโนในแดนหน้า ผมรู้สึกเพลิดเพลินเสมอเมื่อเห็นเขาทำประตู หากย้อนกลับไปในตอนแรกที่เขาเจอกับความยากลำบากจนถึงตอนนี้ที่เขากำลังเล่นได้ดี และอยู่บนฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆ ผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่โดดเด่นมากๆของโลกในช่วงหลายปีที่ผ่านมา บริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษออกราคาเต็งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ ล่าสุดหลังผ่านการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มไปแล้ว 4 นัด ผลปรากฏว่าเต็ง 1 มี 2 ทีมได้แก่แมนซิตี้และบาเยิร์นมิวนิกที่อัตราต่อรอง 7-2 เต็ง 3 ได้แก่หงแดงลิเวอร์พูลกับแปแชร์อัตราต่อรองอยู่ที่ 5-1 เต็ง 5 คือเชลซีอัตราต่อรองอยู่ที่ 15-2 และเต็ง 6 ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรอัลมาดริดและอาแจ็กซ์มีอัตราต่อรองอยู่ที่ 16-1 อัตราต่อรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2021-2022 ล่าสุด อันดับ 1 แมนเชสเตอร์ซิตี้และบาเยิร์นมิวนิก 7-2 อันดับ 3 ปารีสแซงต์แชร์แมงและลิเวอร์พูล 5-1 อันดับ 5 เชลซี 15-2 อันดับ 6 แมนยูไนเต็ดเรอัลมาดริดและอาแจ็กซ์ 16-1 อันดับ 9 ยูเวนตุสและแอตเลติโกมาดริด 25-1 อันดับ 11 บาร์เซโลนา 40-1 และอันดับ 12 ดอร์ทมุนด์และอินเตอร์มิลาน 50-1